ความแตกต่าง รู้เรื่องประกัน รู้เรื่องสุขภาพโอสประกันชีวิต กองทุนฌาปนกิจ เป็นแบบประกันชีวิต ลักษณะ เป็นสวัสดิการกลุ่ม บริษัทประกันชีวิต ผู้ให้บริการ สมาคม ชมรมกลุ่มชมสมาชิก จ่ายเบี้ยรายเดือนรายปี วิธีจ่ายเงิน จ่ายเงินเข้ากองกลางเมื่อ มีสมาชิกเสียชีวิต รับเงินอามทุนประกันที่เลือก เช่น หนึ่งแสนห้าแสนหนึ่งล้าน ดอลลาร์ไซเงินที่ได้ ได้เงินช่วยเหลือ อามจำนวนสมาชิก เช่น สมาชิก หนึ่งหมื่น คนจ่ายคนละ ยี่สิบ บาท ได้ สองแสน บาท ปลอจำนวนเงินชัดเจนอามกรมธรรม์ความแน่นอน ขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกในตอนนั้น มีกรมธรรม์เงื่อนไขชัดเจน ข้อตกลง ตามข้อบังคับของกองทุน แต่ละแห่ง ส่วนใหญ่ไม่เกิน หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบ ปี อายุที่สมัคร แล้วแต่ข้อบังคับ อยู่ภายใต้การทำงานของระบบ ดอลลาร์ไซน์ความมั่นคง ขึ้นอยู่กับการบริหารของกลุ่ม